ความเย็นต้องถึงนะคะ ถ้าความเย็นไม่ถึงนี่เขาจะเสียไวก็กินได้ค่ะจืดไปเลยไม่เป็นไรนะคะ หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะจืดๆนี่แหละธรรมชาติดี เพื่อสุขภาพหนึ่งแก้ว นะ เราก็จะมี ที่จะดื่มคู่กันนะคะ ที่จะดื่มคู่กันก็คือนี่นี่ค่ะเพื่อนๆอ่า บ้าง นะคะ แล้วก็เข้าไปตอบคอมเมนต์ของเราบ้าง แล้วก็จะทำ อืม หอมค่ะ ได้ได้กลิ่นของข้าวโพด แล้วก็มีเหมือนจะเป็นเนื้อเนื้อ กินไปเลยค่ะสามแก้วนะได้ <laughs> คุ้มค่านะคะ ข้าวโพดด้วยเนาะแล้วก็ออกหวานนิดนึงหวานนิดนะคะ ไม่ได้หวานมาก แต่ก็หอม นะหอมข้าวโพดค่ะ หอมข้าวโพด ให้หนึ่งวันนะคะหนึ่งวันก็คือวันนี้สองตายายก็จะกินแต่เย็นหรือพรุ่งนี้ก็อีกรอบนึงปั่นนะคะ เตรียมเก็บไว้เนาะ งั้นก็วันนี้ก็ขอลงสุขภาพค่ะ นมค่ะ นมอะโวคาโด ผักสลัด นะคะ นมผง น้ำตาลน้อยนะคะปรากฏว่าวัตถุดิบเยอะก็เลยได้นะได้ไปเจ็ดขวดเลยนะคะเจ็ดขวดแล้วก็อันที่เป็นนมอันนี้ได้ห้าขวดนะคะ ก็ใส่ใต้ช่องฟิตเอาให้หนึ่งวันนะคะหนึ่งวันก็คือวันนี้สองตายายก็จะกินแต่เย็นหรือพรุ่งนี้ก็อีกรอบนึงปั่นนะคะ เตรียมเก็บไว้เนาะ งั้นก็วันนี้ก็ขอเราสวสูงวัยแล้วนะลดน้ำตาลลงสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ นมผงน้ำตาลน้อยอะโวคาโดผักสลัดแล้วก็ไข่ขาวต้มค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดื่มอะไรกันดีวันนี้ดื่มกับครูสมหวังอาหารเช้า นะคะ บำให้หนึ่งวันนะคะหนึ่งวันก็คือวันนี้สองตายายก็จะกินแต่เย็นหรือพรุ่งนี้ก็อีกรอบนึงปั่นนะคะ เตรียมเก็บไว้เนาะ งั้นก็วันนี้ก็ขอฝากนะ ได้มาฝากก็คือ ให้เพื่อน ให้เพื่อนเพื่อนเดา <laughs> ให้เพื่อนเพื่อนเดา นะเป็นน้ำอะไรเอ่ยนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นน้ำฟักทองค่ะเพื่อนๆเป็นน้ำฟักทองแล้วก็บวบแล้วก็เป็นเนื้อปลานะคะ ได้โปรตีนจากเนื้อปลาฝาเขียวนะคะขวดฝาเขียวได้ นะ เมื่อวานนี้ได้ได้ขวดฝาฝาเขียวแบบนี้อันนี้เป็นเนื้อฟักทองเนาะนะได้ตอนแรกว่าจะทำห้าขวดก็บ้าง นะคะ แล้วก็เข้าไปตอบคอมเมนต์ของเราบ้าง แล้วก็จะทำเราก็จะดื่มกันอย่างนี้นะคะสองคนตายายนะจะดื่มกันอย่างนี้เลยทุกเช้านะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงลูกสาวได้มานะลงสุขภาพค่ะ นมค่ะ นมอะโวคาโด ผักสลัด นะคะนมผง น้ำตาลน้อยนะคะ จะทำทะเบียนคมว่าคนที่เราจะเข้าไป เเป็นกำลังใจไปดู นะดูคลิปนะดูโพสต์ของเพื่อนนะคะเขียวนะคะขวดฝาเขียวได้ นะ เมื่อวานนี้ได้ได้ขวดฝาฝาเขียวแบบนี้อันนี้เป็นเนื้อฟักทองเนาะนะได้ตอนแรกว่าจะทำห้าขวดปรากฏ เพื่อนๆก็จะเป็นน้ำฟักทองค่ะเพื่อนๆเป็นน้ำฟักทองแล้วก็บวบแล้วก็ เป็นเนื้อปลานะคะได้โปรตีนจากเนื้อปลาให้หนึ่งวันนะคะหนึ่งวันก็คือวันนี้สองตายายก็จะกินแต่เย็นหรือพรุ่งนี้ก็อีกรอบนึงปั่นนะคะเตรียมเก็บไว้เนาะ งั้นก็วันนี้ก็ขอหนึ่งแก้ว นะ เราก็จะมี ที่จะดื่มคู่กันนะคะที่จะดื่มคู่กันก็คือนี่นี่ค่ะเพื่อนๆเราสวสูงวัยแล้วนะลดน้ำตาลลงสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆนมผงน้ำตาลน้อยอะโวคาโดผักสลัดแล้วก็ไข่ขาวต้มค่ะค่ะจืดไปเลยไม่เป็นไร นะคะหวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะจืดๆนี่แหละธรรมชาติดี เพื่อสุขภาพก็จะทำทะเบียนคุมจะพิมพ์ลงในคอมพิวเตอร์นะคะพิมพ์ลงในคอมพิวเตอร์ด้วยฉะนั้นต้องเราต้องนะเอากำลังของเราเอาไว้ อืมกินหวานๆแล้วเอามากินอันที่ไม่มีน้ำตาลนะอันไม่มีน้ำตาลนี่แบบจืดไปเลยนะความเย็นต้องถึงนะคะถ้าความเย็นไม่ถึงนี่เขาจะเสียไวก็กินได้เลยนะคะจะดื่มเป็นประจำนะทุกเช้าพ่อบ้านก็ดื่มนะคะคือเราทำใส่ตู้เย็นไว้เมื่อวานก็นะทำใส่ขวดขวดฝา ทุกเช้า ทุกเช้าจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ เราจะโตไปด้วยกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆนะนี่คือวิธีการเนาะ วิธีการเดี๋ยวนี้เรากดว่าวัตถุดิบเยอะก็เลยได้นะได้ไปเจ็ดขวดเลยนะคะเจ็ดขวดแล้วก็อันที่เป็นนมอันนี้ได้ห้าขวดนะคะก็ใส่ใต้ช่องฟิตเอาไว้ อืม หอมค่ะ ได้ได้กลิ่นของข้าวโพดแล้วก็มีเหมือนจะเป็นเนื้อเนื้อค่ะจืดไปเลยไม่เป็นไร นะคะหวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะจืดๆนี่แหละธรรมชาติดี เพื่อสุขภาพจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ เราจะโตไปด้วยกันค่ะ จะทำทะเบียนคมว่าคนที่เราจะเข้าไป เอ่อเป็นกำลังใจไปดู นะดูคลิปนะดูโพสต์ของเพื่อนนะ ค่ะเพื่อนๆนะนี่คือวิธีการเนาะ วิธีการเดี๋ยวนี้เรา กินไปเลยค่ะสามแก้วนะได้ <laughs> คุ้มค่านะคะให้หนึ่งวันนะคะหนึ่งวันก็คือวันนี้สองตายายก็จะกินแต่เย็นหรือพรุ่งนี้ก็อีกรอบนึงปั่นนะคะเตรียมเก็บไว้เนาะ งั้นก็วันนี้ก็ขอผักสลัดสดๆนะคะเราปั่นใส่เข้าไปก็จะได้เป็น เอ่อทำให้ขับถ่ายได้สะดวกเนาะนี่เพราะว่าครูสมหวังจะทานเป็นประจำข้าวโพดด้วยเนาะแล้วก็ออกหวานนิดนึงหวานนิดนะคะไม่ได้หวานมากแต่ก็หอม นะหอมข้าวโพดค่ะหอมข้าวโพด ค่ะเพื่อนๆนะนี่คือวิธีการเนาะ วิธีการเดี๋ยวนี้เราจะสำหรับน้ำมะม่วงสุกเนาะ มะม่วงสุกมะม่วงกระล่อนสุกเป็นลูกๆก็เอาเอาใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้ก็กินได้เป็นปีเหมือนกัน ทุกเช้านี้จะเป็นน้ำมะม่วงเขียวเสวยแล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้ เนาะที่มีอยู่วันนี้ก็ว่าจะปั่นไว้อีกตอนนี้ได้สองแก้วเราเก็บไว้กินได้เป็นปีค่ะจะกินตอนกลางวันแต่ตอนนี้เอามาโชว์เพื่อนๆก่อน นะมากินน้ำ น้ำข้าวโพดหอมๆก่อนให้หมด ในแก้วนี้นะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ เราจะโตไปด้วยกันค่ะ ข้าวโพดด้วยเนาะแล้วก็ออกหวานนิดนึงหวานนิดนะคะไม่ได้หวานมากแต่ก็หอมนะหอมข้าวโพดค่ะหอมข้าวโพด ผักสลัดสดๆนะคะเราปั่นใส่เข้าไปก็จะได้เป็น เอ่อทำให้ขับถ่ายได้สะดวกเนาะนี่เพราะว่าครูสมหวังจะทานเป็นประจำเอาสวสูงวัยแล้วนะลดน้ำตาลลงสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆนมผงน้ำตาลน้อยอะโวคาโดผักสลัดแล้วก็ไข่ขาวต้มค่ะบ้าง นะคะแล้วก็เข้าไปตอบคอมเมนต์ของเราบ้างแล้วก็จะทำ ทุกเช้าบ้าง นะคะแล้วก็เข้าไปตอบคอมเมนต์ของเราบ้างแล้วก็จะทำเลยนะคะจะดื่มเป็นประจำนะทุกเช้าพ่อบ้านก็ดื่มนะคะคือเราทำใส่ตู้เย็นไว้เมื่อวานก็นะทำใส่ขวดขวดฝาในแก้วนี้นะคะ มาเพื่อนๆดื่มไปเราก็จะดื่มกันอย่างนี้นะคะสองคนตายายจะดื่มกันอย่างนี้เลยทุกเช้านะคะแล้วก็มีอีกอันนึงลูกสาวได้มานะจะกินตอนกลางวันแต่ตอนนี้เอามาโชว์เพื่อนๆก่อน นะมากินน้ำ น้ำข้าวโพดหอมๆก่อนให้หมด อืม หอมค่ะ ได้ได้กลิ่นของข้าวโพดแล้วก็มีเหมือนจะเป็นเนื้อเนื้อ ลูกสาวซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ให้ได้มาจากปากช่องนะคะเพื่อนๆมาจากปากช่อง น้ำข้าวโพดนะคะน้ำข้าวโพด ได้คุณค่าจากสารอาหารจากทุกอย่างเลย